I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่อ้วกแทบพุ่งเปิดโปรแกรมฟาดแข้งลิเวอร์พูลทั้งเดือนมกราคมนี้ เปิดโปรแกรมลิเวอร์พูลนะครับยอดทีมแห่งแดนผู้ดีภายใต้การนำทัพเจอร์เกนคล็อปเทรนเนอร์เลือดเบียร์ซึ่งถือว่าโปรแกรมหนักหน่วงเลยนะครับเฉพาะในลีกโดยต้องดวลกับ3ทีมในระดับเดียวกัน เปิดโปรแกรมหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมดังศึกพรีเมียร์อังกฤษภายใต้การนำทีมของเจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมเยอรมันซึ่งถือว่าโปรแกรมหนักโดยเฉพาะในเกมลีกที่ดวลกับ3ทีมในระดับเดียวกันอย่างปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์และเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้และยังมีจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้รวมถึงซีบังงานอาร์เซนอลวิลล่าในศึกเอฟเอคัพ และนี่คือโปรแกรม แข่งขันแห่งยอดทีมแอนฟิลด์ตลอดทั้งเดือนนี้นะครับโอ้กูเห็นแล้วกูเครียด โปรแกรมแข่งขันตลอดทั้งเดือนมกราคมรวมทุกรายการของหงส์แดงลิเวอร์พูล เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 มกราคม โดยจะออกไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกตามเวลาประเทศไทยก็คือ 5 ทุ่มครึ่ง วันที่ 8 มกราคม ในการออกไปเยือนอาร์เซนอลวิลล่านะครับซึ่งเป็นศึก FA คัพ โดยจะแข่งขันกันตี 2:45 นาฬิกา วันที่ 17 มกราคมนะครับซึ่งเป็นศึกแดงเดือดนะฮะลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์พบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเป็นศึกพรีเมียร์ลีกโดยเตะกัน 5 ทุ่มครึ่ง วันที่ 22 มกราคมนะครับลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ครั้งโดยพบกับเบอร์ลี่ซึ่งเป็นศึกพรีเมียร์อังกฤษโดยเตะกันดึกสักนิดหนึ่งตี 3และวันที่ 28 นะครับมกราคมลิเวอร์พูลนะฮะพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์โดยเปิดสนามแอนฟิลด์นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกเตะกันตี 3และปิดท้ายของเดือนนะฮะวันที่ 31 มกราคม โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลจะออกไปเยือนลอนดอนสเตเดียมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับในศึกพรีเมียร์อังกฤษ 5 ทุ่มครึ่งนะฮะ นี่คือโปรแกรมฮาริโหดของหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับต้อง ร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับห้ามพลาดโดยเด็ดขาดนะฮะโอ้โหหินกันทั้งนั้น ปลอดเชื้อโควิดแล้ว ราล์ฟ ฮาเซนฮูเทิล comeback คุมนักบุญซดหงส์แดง ราล์ฟ ฮาเซนฮูเทิลนะครับคุมทีมข้างสนามในเกมเปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 0-0 เมื่อวันอังคารที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมาหลังจากที่ภรรยาของเขามีผลตรวจเชื้อโควิด -19 ออกมาเป็นบวกเมื่อวันจันทร์ที่ 28 ธันวาคมนะครับทำให้กุนซือทีมชาติออสเตรเลียรับการกักตัวเพื่อสังเกตอาการและสั่งการลูกทีมแบบ Work from Home จากที่บ้านผ่านระบบ video conference แต่ล่าสุดนะครับเซาท์แฮมป์ตันแถลงการว่าราล์ฟ ฮาเซนฮูเทิลกลับมาคุมทีมลงสนามซ้อมได้อีกครั้งในวันที่ 1 มกราคมหลังจากที่ผลตรวจโควิด -19 ออกมาเพิ่มเติมทั้งสองรอบในวันอังคารและวันพฤหัสที่ผ่านมาของทั้งผู้จัดการทีมในวัย 53 ปีและเป็นสมาชิกในบ้านของเขาออกมาเป็นลบทั้งหมดเลยนะครับทำให้นักบุญเซาท์แฮมป์ตันจะมีราล์ฟ ฮาเซนฮูเทิลกลับมาสั่งการและแก้เกมอยู่ที่ซุ้มม้านั่งข้างสนามอีกครั้งในเกม Monday Night ที่จะเฝ้า รังนะครับเซนส์แบรี่ต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลซึ่งทำได้แค่เสมอ2นัดติดต่อกันในวันจันทร์นี้นะครับ เมอร์ฟี่ชี้มีแค่2แข้งที่แทนซาลาได้ แดนนี่เมอร์ฟี่นะครับอดีตกองกลางของลิเวอร์พูลชี้ว่าณตอนนี้มีแค่เจดันชันโชและคีเลียนเอ็มบัปเป้แค่2คนเท่านั้นที่มีดีพอที่จะเข้ามาแทนที่โมเมดซาลาได้ สตาร์ทีมชาติอียิปต์ทำงานนี้อย่างยอดเยี่ยมนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งที่ถิ่นแอนฟิลด์ซึ่งที่ผ่านมาก็มีความกังวลกันว่าเจ้าตัวจะย้ายออกจากทีมโดยมีเรอัลมาดริดที่มีข่าวอยู่กันเรื่อยๆ ในมุมมองของเมอร์ฟี่ชี้ว่าด้วยฝีเท้าระดับของซาลาห์ณตอนนี้ก็มีไม่กี่คนในโลกที่มีศักยภาพที่สามารถเข้ามาแทนที่ได้หากย้ายออกจากทีมคุณจะต้องคว้าซูเปอร์สตาร์เข้ามาคุณต้องดึงใครสักคนที่มีศักยภาพเมอร์ฟี่กล่าวกับสเตเดียมออสโลผมไม่คิดว่าในช่วงนี้มีสักกี่คนหรอกนะครับที่เหนือกว่าซาลาห์ในแง่ของตัวเลขและศักยภาพในการพาทีมคว้าชัยชนะและพังประตูใช่ถ้าคุณต้องทุบคลังสโมสรบางทีซันโชหรือแม้แต่เอ็มบัปเป้ก็น่าจะเข้าข่ายใช่ถ้าคุณต้องทุบคลังสโมสรบางทีซันโชหรือแม้แต่เอ็มบัปเป้ที่พวกเขาน่าจะพยายามคว้าตัวมาร่วมทีมส่วนทีมจะสามารถคว้ามาร่วมทีมได้หรือเปล่านั้นผมเองก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลควรจะวางแผนพวกเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมในการเสริมทัพมาอย่างต่อเนื่องนะฮะ สื่อเปิดเผยหงส์แดงไม่มีแผนปล่อยโอริกี้หน้าหนาวนี้ ลิเวอร์พูลเอโก้สื่อท้องถิ่นของเมืองลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวดิวัคโอริกี้กองหน้าตัวสำรองออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ ข้างในวัย 25 ปีนะครับมีข่าวเรื่องการย้ายทีมออกมาอย่างต่อเนื่องและจากการที่ไม่มีโอกาสลงสนามมากนักซึ่งเจ้าตัวก็ทำได้แค่ประตูเดียวจากการลงสนาม 8 นัดให้กับทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้โดยพรีเมียร์ลีกได้ลงเล่นเพียงแค่ 7 นาทีเท่านั้น โดยที่ผ่านมามีข่าวว่าหลายทีมสนใจอย่างเช่นลีดส์ยูไนเต็ดคู่แข่งร่วมลีกและอินเตอร์มิลานสโมสรในอิตาลีรวมถึงล่าสุดเป็นวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ที่ต้องการกองหน้าคนใหม่แทนราอูลฮิเมเนสที่ต้องพักยาวอย่างไรก็ตามล่าสุดสื่อท้องถิ่นของเมืองลิเวอร์พูลอย่างลิเวอร์พูลเอโคเปิดเผยว่าหงส์แดงไม่มีแผนที่จะปล่อยโอริกี้ออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ปัจจุบันนะครับโอริกี้มีสัญญาผูกพันกับทีมจนถึงปี 2024 โดยนับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข่งกับทีมเมื่อปี 2014 ลงสนามไปแล้วทั้งสิ้น 148 เกมทำได้ 35 ประตูกับ 13 แอสซิสต์นะครับ ก็ยังไม่มีแผนจะปล่อยนะครับเป็นอีกสื่อนะฮะที่เป็นสื่อทางท้องถิ่นลิเวอร์พูลเอ็กโคนะฮะได้นำเสนอมาก็ต้องมาติดตามชมกันนะครับเพราะตลาดเปิดแล้วนะฮะ สถิติเปิดเผยยุงทองลีดยูไนเต็ดเป็นทีมบอล entertain ที่สุดในยุโรป เปิดเผยสถิติยุงทองลีดยูไนเต็ดเป็นทีมที่ entertain แฟนบอลมากที่สุดใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปในซีซั่นนี้เมื่อวัดจากประตูที่ยิงได้บวกกับประตูที่เสียในเกมลีกนะครับหลังยิง 30 เสีย 30 รวมประตูที่เกิดขึ้นของพวกเขาอยู่ที่ 60 ลูกรองลงมาเป็นบลัสและบาเยิร์นมิวนิกตามลำดับ Playmaker Stun นะครับ account Twitter ซึ่งรวบรวมสถิติต่างๆ ในแวดวงกีฬาลูกหนังโลก ชื่อดังนะครับระบุว่าลีดส์ยูไนเต็ดทีมดังศึกพรีเมียร์อังกฤษคือทีมที่มีเกม entertain แฟนบอลมากที่สุดในโลกนะครับในบรรดา 5 ลีกใหญ่ในยุโรปในฤดูกาลนี้ โดยวัดจำนวนประตูที่ยิงได้และจำนวนประตูที่เสียรวมกัน หลังยูงทองยิงไปแล้ว 30 ประตูและเสีย 30 ประตู จากการลงเล่นเกมลีก 16 นัดในซีซั่นนี้ รวมแล้วมีประตูที่เกิดขึ้นในเกมที่พวกเขาลงสนามถึง 60 ลูก ส่วนทีมที่ entertain แฟนบอลมากที่สุดเป็นอันดับที่ 2 ได้แก่แบลสทีมในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ซึ่งยิงได้ 28 ประตูเสีย 31 ประตู รวมแล้วเป็น 59 ลูก อันดับที่ 3 เป็นเสือใต้เบเยิร์นมิวนิกยิง 39 เสีย 19 รวมแล้วเป็น 58 ประตู ขณะที่หงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับยิงไป 37 เสีย 20 รวมแล้วเป็น 57 ประตูเท่ากับมงเปลิเย่ทีมในศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ส่วนทางด้านปีศาจแดงแมนเชสเตอร์และนางพญาหมาป่าโรม่า มีประตูยิงได้และเสียรวมนะฮะ 54 ประตูเท่ากันนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับประจำวันที่ 1 มกราคมนะครับ บันๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะฮะสำหรับข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นนี้นะครับเชิญร่วมสนุกในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยนะครับ
I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together.